สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผมเอง ผมอ่านชื่อช่องตัวเองไม่ออก ใช่ และนี่คือคลิปแรก คลิปยาวคลิปแรกของช่องเรา ผมจะมาพูดถึงเพื่อนคนหนึ่งของผม มีนามว่าอติเทพ ภูริกร ที่พวกผมเรียกว่าไอโฟหรือไอเลข 4 นั่นแหละ เขาใส่แว่นมีปานสีดำอยู่ที่แก้ม แล้วก็เขาอ้วนมาก สำหรับผมเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมาก ผมรู้สึกว่าเขาไม่ชอบผมด้วย แล้วก็ผมกับเพื่อนอีกคนก็คิดว่าเขาชอบเพื่อนอีกคนหนึ่งด้วยที่เป็นผู้หญิง แต่จิตใจมันชายแท้ เขาชอบดูถูกคนอื่นโดยเฉพาะผม เขาตั้งฉายาให้กับผม ซึ่งเป็นบาปของอิสลาม เขาตั้งให้สามฉายาเลย ฉายาที่หนึ่ง ก้อนถ่าน ฉายาที่สอง อัปรีย์ ฉายาที่สาม อัปลักษณ์ แล้วถ้าคุณเป็นคนที่ผมพูดถึงเนี่ย ก็ 2026 ปรับปรุงตัวเองด้วยนะสหาย ถ้าปรับปรุงแล้วจะเอามาเล่าให้ฟังอีก คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เพราะขี้เกียจ เขาเป็นคนที่วาดรูปสวยมาก แล้วก็แย่มากด้วย เขาอายุ 10 ขวบ มีช่องยูทูบ แต่ทำคลิปไม่เป็น มันจะทำไปทำไมวะ เขามีนิสัยอยู่อย่างหนึ่ง คือโคตรขี้หวงเลย ยืมของเกินห้าครั้งไม่ได้ ไม่งั้นเขาจะโกรธ คือเขาไม่เคยถามผมเลยว่า ผมรู้สึกยังไงที่เขาทำแบบนั้นกับผมอะ พูดง่ายๆ ก็คือไม่สนใจผม ไม่สนใจความรู้สึกผมเลย และนั่นคือสาเหตุที่ทำไมผมถึงคิดว่าเขาเกลียดผม เขาก็มีฉายนะ เอ้ย ไม่ใช่ เขาก็มีฉายานะ เขามีนามว่า เจ้าก้อนหิน ทำอะไรต่อดี บอกช่องให้ ช่องเขามีนามว่าอติเทพ ปุริกร พิมพ์ให้ถูกล่ะ ก็มีแค่นี้แหละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพูดถึงเพื่อนอีกคนหนึ่งนะ ที่รูปร่างเป็นผู้หญิงแต่ร่างกายกำยำ